แพรไหม หญิงสาววัย 25 ปี ผู้มีพรสวรรค์ในการใช้ชีวิตแบบสบายๆ หรือที่คนทั่วไปเรียกว่าขี้เกียจ เธออาศัยอยู่กับพี่สาวชื่อว่าแพรวา ซึ่งเป็นเสาหลักของบ้าน สองพี่น้องได้อาศัยอยู่เพียงลำพัง เมื่อพ่อกับแม่ของทั้งสอง ได้จากไปอย่างกระทันหัน ด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ และที่โชคร้ายไปกว่านั้น ทั้งสองคนพี่น้องไม่มีญาติที่ไหนเลย จึงทำให้แพรวา พี่สาวต้องทำงานอย่างหนัก เพื่อรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในบ้าน และดูแลน้องสาวอย่างแพรไหม ด้วยความรักที่พี่สาวนั้นมีต่อน้องสาว แพรวาผู้เป็นพี่สาว จึงต้องทำงานทุกอย่าง เพื่อให้ได้เงินมาจุนเจือครอบครัว แต่ตรงกันข้ามกับแพรไหม ที่ไม่เคยทำงานเป็นหลักแหล่ง เงินที่ใช้จ่ายส่วนใหญ่มาจากเงินเก็บของตัวเอง ที่ค่อยๆร่อยหรอลง จนเงินเก็บที่มีอยู่นั้นก็ร่อยหรอลงเรื่อยๆ และเงินช่วยเหลือจากแพรวาก็ไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่าย ในเช้าวันหนึ่ง แพรวากลับจากทำงานด้วยสีหน้าเหนื่อยล้า เธอวางกระเป๋าลงบนโซฟาแล้วถอนหายใจ แพรไหม วันนี้พี่เหนื่อยมากเลย แพรวาพูดเสียงอ่อนแรง เหนื่อยก็พักสิพี่ แพรไหมตอบกลับโดยไม่ละสายตาจากโทรทัศน์ที่ดูอยู่ พี่อยากให้แพรไหมช่วยพี่บ้าง แพรวาพูด พี่ทำงานหนักทุกวันเลย พี่อยากให้แพรไหมหางานทำ หรืออย่างน้อยก็ช่วยพี่ทำงานบ้านบ้าง โอ๊ย พี่ก็พูดไปเรื่อย แพรไหมพูด หนูเพิ่งตื่นเองน่ะ ขอพักก่อนเถอะ แพรวาถอนหายใจ เธอรู้ว่าพูดไปก็ไม่มีประโยชน์ แพรไหมไม่เคยฟังเธอเลย วันเวลาผ่านไป แพรไหมยังคงใช้ชีวิตแบบเดิมๆ เธอไม่เคยหางานทำ ไม่เคยช่วยพี่สาวทำงานบ้าน ไม่เคยคิดถึงความรู้สึกของแพรวาเลย แพรวาพี่สาวจึงทำงานหนักเป็นหลายเท่า เธอต้องดูแลงานบ้าน ทำให้เธอนั้นไม่มีเวลาพักผ่อน พี่สาวพักผ่อนไม่เพียงพอ เธอนอนน้อย และนอนดึกแต่ต้องตื่นเช้าเพื่อออกไปทำงานนอกบ้านหาเลี้ยงครอบครัว จนกระทั่งวันหนึ่ง แพรวาได้ล้มป่วยลงอย่างกระทันหัน แพรวาผู้เป็นพี่สาวป่วยหนัก เธอถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลด่วน และได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคเครียดสะสม และร่างกายพักผ่อนไม่เพียงพอ ทางโรงพยาบาลจึงได้โทรศัพท์ไปแจ้งให้กับแพรไหมน้องสาวเพียงคนเดียวของเธอให้ทราบ แพรวาพยายามจะปกปิดและปิดบังเรื่องนี้เอาไว้ แต่เธอก็ทำไม่สำเร็จ เนื่องจากทางโรงพยาบาลได้โทรหาแพรไหม ในขณะที่แพรวาผู้เป็นพี่สาวนั้นนอนหลับสนิทจากอาการป่วย เมื่อแพรไหมรู้ข่าวพี่สาว เธอก็รู้สึกตกใจแล้วก็เสียใจ เธอไม่เคยคิดเลยว่าการกระทำของเธอจะส่งผลกระทบต่อพี่สาวมากขนาดนี้ แพรไหมจึงเดินทางไปเยี่ยมพี่สาวที่โรงพยาบาล เธอเห็นพี่สาวนอนอยู่บนเตียงด้วยสีหน้าซีดเซียว เธอรู้สึกผิดมาก พี่วา หนูขอโทษ แพรไหมพูดเสียงสั่นเครือ หนูไม่รู้ว่าหนูทำให้พี่ลำบากขนาดนี้ แพรวายิ้มอ่อนโยน ไม่เป็นไรหรอกแพรไหม เธอพูด พี่รู้ว่าแพรไม่ได้ตั้งใจ ไม่ค่ะ หนูผิดเอง แพรไหมพูด หนูสัญญาว่าหนูจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง หนูจะไม่เป็นภาระของพี่อีกแล้ว แพรวาจับมือแพรไหมแน่น พี่เชื่อว่าแพรไหมทำได้ เธอพูด หลังจากนั้น แพรไหมก็เริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง เธอหางานทำและช่วยงานบ้านทุกอย่างเท่าที่เธอจะทำได้ เธอเริ่มดูแลตัวเองและดูแลพี่สาวของเธอ แม้ว่าการเปลี่ยนแปลงจะไม่ใช่เรื่องง่าย แต่แพรไหมก็ไม่ยอมแพ้ เธอพยายามทำงานอย่างหนัก เป็นคนที่ดีขึ้น และในที่สุด แพรไหมก็สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้สำเร็จ เธอเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ และพึ่งพาตัวเองได้ เธอไม่เป็นภาระของใครอีกต่อไป โดยเฉพาะแพรวาพี่สาวของเธอ แพรไหมเรียนรู้ว่าความขี้เกียจไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย มันสามารถทำลายชีวิตของตัวเธอเองและคนรอบข้างได้ เธอตัดสินใจไม่กลับไปใช้ชีวิตแบบเดิม ไม่เป็นนางรกบ้าน แพรไหมรับงานแทนพี่สาว และดูแลพี่สาวทุกอย่างเท่าที่แรงของเธอจะรับไหว และเมื่ออาการของแพรวาพี่สาวนั้นดีขึ้น หมอจึงได้อนุญาตให้แพรวานั้นกลับไปฟักฟื้นที่บ้านได้ และเมื่อมาถึงบ้าน พี่ไม่ต้องทำอะไรนะ ฉันจะดูแลพี่เอง แพรไหมสั่งห้ามเมื่อเห็นแพรวาพี่สาวจะหยิบจับและทำงานบ้านอย่างเช่นเคย แหม ถ้าเธอไม่ยอมให้พี่ทำอะไร พี่คงจะเป็นง่อยแน่ๆเลย แพรไหม แพรไหมเดินเข้ามากอดพี่สาวพร้อมกับพูดว่า พี่วาคะ ขอให้ฉันได้ดูแลพี่เถอะนะคะ พี่ดูแลฉันมาเยอะแล้ว และขอให้ฉันได้ดูแลพี่ และตอบแทนพี่บ้างเถอะค่ะ เพราะว่าตั้งแต่พ่อกับแม่จากเราไป พี่ก็ดูแลแทนฉัน พี่ดูแลฉันอย่างดี แพรวาน้ำตาซึมด้วยความปลาบปลื้มใจ เธอไม่คิดว่าเธอจะมีวันนี้ และได้ยินคำพูดนี้ ขอบใจนะน้องรัก หนูเต็มใจค่ะพี่วา พี่ก็เช่นกัน พี่เต็มใจที่จะดูแลเธอแทนพ่อกับแม่นะ สองพี่น้องโผเข้ากอดกันแนบแน่นด้วยความรักและความเข้าใจ นิทานจบแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เรื่องราวของเขยรกบ้าน หวังว่าทุกท่านคงจะชื่นชอบ และสนุกกับนิทานที่เรานำมาฝากนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันใต้ล่างคลิป พบกันใหม่ในเรื่องหน้า ขอบคุณคุณและสวัสดีค่ะ